โอ้หิวตามน้อง
ทำไมเป็นสักอย่าง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องมามามาเก็บปลาน้ำปลาดา
ขออย่างนี้นะครับ
ปลาคอใหญ่ <laughs> ยกขึ้นเวียดมือ เอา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 
โอ้ สั่งพระเสียไหมนะครับ
<laughs>
โอ้
ปลาคอใหญ่
ของแท้นะครับ
เก็บปลาเก็บปลาเก็บปลากี่โอ้ย เขียดอีหยังเขียดชิก เมื่อตาขึ้นโมโลเลย
อ๋อกุ้งไหม
เอา
นี่กุ้งอยู่บ่เอ
กุ้งไหม
ตั้งแต่น้ำน้อยๆเนาะ
บ่มีวิ่งเนาะ วิ่งเอากุ้ง
ร่อย ดี
ฮะ
ว่าใหญ่แล้วปลูกไว้แล้วสิ
เดี๋ยว เฮ็ดคลิปจักแป๊บก่อน
ก็ซื้อว่าจากตลาดไทยด้วย
ต้องกุ้งตลาดไทย
แล้วปลูกมานอกเขามากินเลย
มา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 ลุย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 โอ้ยมีปลารดบ่ต่ำ
ไม่เห็นเป็นการบอก
โอ้มือขวดก็แน่นอนเถอะ โอ้ครับสุดยอด
<laughs> ปลาปลาปลาอู้ย
บอกสองลูกกำลังน้ำหางอยู่
หุ่นปลาคออยู่ในน้ำพี่น้องนี่ตัวตัวใหญ่ๆ เอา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 
ใช่แล้วพอ ปาดขึ้นมามาคิด
นั่งลุยขี้ตมเลย
มาเด้ออย่างม่วน
ปลาคอใหญ่บ่มาได้อย่างมวน
เออไข่ฮ้อนเออไข่ฮ้อนไข่ฮ้อน
เอ๊ะ
อะ
เออ จ้าเอ
โอ้เอ้ยนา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 
เออ
เมื่อไรเนี่ยเนี่ยแม่นี่เอียงเนี่ย
ปาด
เออ
ใช่ใช่ใช่ลูกบุ้ย
เออ
นี่คืออะไร
นะ
ว่าอยู่จ้อย
ก็ได้ช่วย พูดพูดพูดลบไปพูดเลย
ก็สร้างกระแสตัวเนาะ
ปลาใหญ่คักมีแต่ตัวใหญ่
คนไปอยู่กรุงหลายเขาก็เคยเห็นด้วย
เนี่ย
แต่ปลาพวกนี้เขาก็เทลงมาเก็บไม่กันตัว
นะคะพี่น้องมาจับปลาน้ำกันมวนๆ
ยกตัดเตียงอีกที
ปลาถงปลา อู้ นี่
เป็นดอกว่า
ตัดว่า
น้อยอย่าไปเบ้า ผมบ่อยากได้ยิน อ่ะ นี่ ขุนปลาไปอยู่ในปลาบัวขุนอึกอักอึกอัก
ไหนตัวใหญ่มันอยู่ไหน
เอาฟังงุ้มไปก่อน มาเร็ว มีการสั่งพร้อม นี่ตัวหนึ่งอยู่ขาเนี่ย นี
ตัวตัวเล็กไม่เอา
่
พูดไทยได้ด้วย
นี่บ่เอา
ตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กไม่เอาเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
จับเอง หยุดหยุดอย่าเดียนแห้งอย่าเดียนแห้ง พอเต็มเลย
เนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว
นั่นละ
เนี่ย
ที่ต้องการ
เออเดี๋ยวเจอของไงเดี๋ยวเจอของไง
โอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เปล่าแล้วค่อยเปล่า
ปล่อยน้ำลงปล่อยน้ำลง
พวกเนี้ย ตายพ่อร้านไส้ข่อยลุยขี้ตมพี่น้อง
นี่มาแล้วตัว นี่นี่นี่ นั่นอะไร
มาทักมาก่อนพี่น้องเลย
หยุด
ปาดข้อไปในบัว อย่าเพิ่งดึง
เอา ให้เราดึงโลด นี่แม่ปลาปลาอยู่หมองนี่แม่ ไอ้ไม้ยังคือบ่แป้งน้ำนี่ลงไป ว้ายปลาคอตัวนั้นแม่ สุรูอยู่ อืมปลาดุกไงปลาดุกไง ปลาสลิดปลาสลิด ปลาสลิด โอ้ย จับไปอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยคือเป็นจังสั้น ได้ล่ะ
เดี๋ยวแม่เออ
โอ้ยบกล้าจับแห้ง
เอาไปชนเวลาฉาบปูนแล้วมัน บอกเทคนิคเวลาฉาบปูน
โอ้ปลาเข็งใหญ่
โอเค
นี่ปลาสลิดใหญ่ไง
โอ้
มาตุ
ได้เลย
อาปูนแบบพิสดาร
อืมก็
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยจับมาอยู่มือ
เป็นนะ
แล้วอย่างเวลา
จึ๊บ
ยึดแบบต้องใส่ไอ้นี่นะ
อุ้ย เอาเอาเอา
ไม่ต้องใส่ไอ้ตัด
<laughs>
เลย
อ่า
ตัดเอาเลย
อีจะปลาสลิดเต็มเลย
พูดถึงสาวเหรอ
จับไข่แดงก็ไม่ได้ วายปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เอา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  เอซาจับปลามือเดียวบ้างมัน
ดูข้างในจะตัวเลือกพี่น้อง
อืม
นี่สบายแล้ว
กุ้ง กุ้งกุ้ง
โอ้
ปลาปลาแม่นี่
เออสลิดไง
สลิดใหญ่พี่น้อง
เฮ้ยธรรมศาสตร์ครับ
<laughs> เต็มหน้าเต็มตา
อืม
นี่หน้ามองนี่มันต้องเอาออก
เออ ที่นี่หลาย
เว้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาข่อยบ่ นี่ได้แล้วตัวบางไงพี่น้อง นะ ปลาสลิดทงกุลาพี่น้องค่ะ พูดอะ ตัวเริ่มเลย
อืม
เอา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 
บู๊ยวะเดี๋ยว
เอ๊ะ แต่แม่ใหญ่ๆเนาะปลาสลิด
เออ
<laughs> จับน้ำกัน
ธรรมชาติธรรมชาติ
แกนกูปีกาย
นี่ปลาคอใหญ่ปะ
เอ้ ย
เอาแป้งน้ำละแป้งน้ำลงไปแน่นี่
อีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่จะปลาสลิด เป้งเป้งเป้งเอาไปหันก่อน
โอ้ย
ตามตามลงมาปลาคอใหญ่ต่ำ สู้ดูอยู่
นี่ละ
ปลาสลิดมองนี่ไหม
เออบอกมันอยู่
แหน่คนล้างน้ำมาเลย
นี่ละบอกมันอยู่นี่ละ
คนล้างน้ำมาเร็ว
หลายครั้งโอ้ กูน่ะกูน่ะ นอนดูซีรีอยู่ป่าหลายหลาย โอ้ยโทษ <laughs> เต็มหน้าบอกต่ำเลย <laughs> เอาใส่หาละละ จุ๊บ ปลาคอใหญ่ แม่จะเอาใดนี่เป้งน้ำลงไปก่อน กูน่ะ
ปลาขี้เข้าเลย
กูน่ะ
ปลาขี้เข้าเลย
ไอ้ฉีกเก้าว่ะ
ไหมไหม
อะไรน้ำลงไปก่อนไง
ไหม ไปกันของพ่อคิวไว้เลยพ่อแล้ว มันก็ขึ้นแล้วกันไปรอด
พี่ยังมองนี่หลายอยู่
เย็ดเย็ดตั้งคู่ยี่ดอกครับ
สาไปบ่
อืม
ไปแล้วแนวสา
คู่คู่ก็สายไปแล้ว
เดี๋ยวมือสาได้ลูกมันสิมีปลาดุกเด้ ไอ้ไม้เอาออกกันเนี่ยเปียง
ฮะ ว่ามันงูเหลี่ยมมันเจ็ดงูเหลี่ยมเลยนี่
ใส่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 
งูเนี่ย
ฮาเจ้าของสาง
ใส่ใส่งูเหลือมมันกัน
เจ็ดงูเหลี่ยมเลยนี่
นี่
นั่นน่ะ
โอ้ย ตัวละโลกกลัวคนนี้นี่
โอ้ย
ว้าย
มันจะมาหากินเข้าอีกแล้ว
มันไปหาฉีกเก้าอีกแล้ว
อารมณ์ก็ตักแล้วนะว่าปลาสีเก่าค่ะ
อืมจับง่ายตัวนี้ล่ะพี่น้อง สลิดไง ว้ายเต็มถังเลย กูล่ะ อืม
เอาไปน้ำเลย
เป็นเหมือดป่ามั่วดินอยู่
มาเทมาเทมาเร็ว
เอาใบเอาใบบัวขึ้นไปคนนี่แหละ กดกดกด
นี่ขุดได้ไงแต่ไง
เอออยู่ใต้หันละ
กอบัวนี่
ปลาเต็มอยู่ นี่ หลายคักหลายเนี่ย ปลาดุก ปลาสลิดปลาคอ
ใส่เลยเนี่ยตาจะใส่
ก็เลย
ใส่ใส่ยังกันเขา
คนคนคน คนนี่แต่แนวเดียว
อันนี้คือปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็ไม่ใหญ่บางบ่อก็ใหญ่ อืม
ปลาสลิดใหญ่บางบ่อสิ
เอา เอา สลัด
บางบ่อก็เล็กบางบ่อก็ใหญ่
เอาเอาเอา
เหนียว เสียงสิตาย
กำลังขึ้น
นี่ซ้ำน้อง
สารบางในถุงแหลกนะสาร
อ้วนตัดนะตัวแม่
นะตัวผู้ตัวแม่ไปปล่อยนี่ตัวแม่
อืมเอาพอแล้ว
นี่นั่นน่ะตัวนั้นน้ำไข่นี่ตัวนี้ไข่ เอา
หาถุงมาใส่
ปลาดแม่ปลา
หาที่วาง
สิไปปล่อยไว้เฮ็ดพันธุ์ทีละ
ก็เฮ็ดพันธุ์ปีหน้า ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าดาด้วยนะจ้า
กดไลค์กดสวยกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้ได้ปลาแล้วได้สายบัวพร้อมพี่น้อง
ตาเหลือง ตาความ
ปลายังค่อยเคยนี่ก็รู้ที่รีอยู่
โอ้พี่น้องพี่น้องตัวซ้ำคนเลยค่ะ เบิ่งคน ยิบ
คนก็เมาเราล่ะ
ปลาคอใหญ่เนาะค่ะเนาะ ปลาสลิดโอ้ยล้างปลาแหม่
โอ้ผู้ใดล่างปลา
ต่ำ
โอ้ มามาน้ำอึดค่ะอึดแน่เว้ย
ออกมาแล้ว ค่ะพี่น้องเลี้ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน